เอาแล้วและนี่คือ Jurassic World Part ที่ 6 แล้วเอาละพี่น้องกลับเข้ามาสู่ Jurassic World Part ที่ 6 แล้วแล้วห่างหายกันไปนานเลยนะครับ นานมาก โอ้ยมานานมากเกินเลยพูดอะไรวะเนี่ยตอนนี้ผมกำลังเพาะพันธุ์น้องสไปโนซอรัสใหม่นะครับ ผมไปอัพค่าโซเชียลของน้องมาใหม่นะครับ อันนี้เขาบอกว่าน้อง Dinosaur จะรู้สึกสบายใจมากขึ้นนะครับผมในการอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะครับ ในสายพันธุ์เดียวกันนะครับอ้าวแสดงว่าน้องก็อยู่ด้วยกัน2คนได้ดิ ไม่รู้อยู่รวมกันได้หรือเปล่านะแต่ว่าผมกำลังทดลองอยู่ นี่เลยไม่รู้เสร็จหรือยัง เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วครับไปจัดไปน้องชามมาฮะ พูดอะไรวะ ส่งมาเลยครับผม เราก็มี ปาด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 ผมไม่รู้น้องอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่านะแต่ว่าผมเอามาแล้วคนหนึ่งนะครับนี่ อันนี้คือผมสุ่มสีมานะครับสุ่มสีให้น้องเกิดมาแบบ ให้เกมเขาสุ่มมาให้นะครับ เท่ดีเว้ยนี่มาแล้ว นี่เห็นกันแล้วเห็นแล้วเฮ้ยสวัสดีเพื่อนสีเหมือนกันเลยว่ะ โอ้โหมึงคนที่ไหนวะ โอ้ผมคนแอฟริกาใต้นะโอ้แอฟริกาใต้เหรอ ใช่พ่อผมก็ใต้แม่ผมก็ใต้นี่ดูซิน้องต่อยกันหรือเปล่า น้องไม่ต่อยกันด้วยนะทุกคนดูดิ อันนี้คือผมอัพค่าโซเชียลมานะครับคือน้องจะสามารถอยู่ได้มากกว่า1คนนะครับ เฮ้ยเพื่อนเอ็งคนที่ไหนวะ อ๋อผมคนแอฟริกานะครับ แอฟริกาทำไมพูดเสียงงั้นนะอ๋อแอฟริกาใต้นี่ นี่เฮ้ยไม่ต่อยกันด้วยว่ะชมครับถือว่าดีนะอันนี้ แล้วก็เหมือนจะไม่ค่อย aggressive กับพี่พนักงานด้วยนะครับ เฮ้ย โอ้โห มันมาแล้ว เฮียโอ้ดีตัวมีไม่โดนไม่โดน <laughs> ยังไม่ทันขาดคำเลย น้องก็ยังไม่ชอบพี่พนักงานเว้ยใช่ไหมครับถึงผมจะอัพค่า ให้เขารักพี่พนักงานมากขึ้นนะครับแต่ว่า ก็ยังไม่รักอยู่ดีนะ อะไรวะ น้องไม่ชอบพี่พนักงานนะครับเฮ้ยยัยข้าเห็นอีกนะ เดี๋ยวจะจับกินเลยอ่ะ โอ้คนนี้โดนฉีดยาไปแล้วครับ <laughs> เอาตื่นแล้วตื่นแล้ว เฮ้ยไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยอย่าให้เห็นอีกเด้อ เขามากินนี่จะกลับกินให้หมดเลยคนที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมน้องชอบทำท่านี้วะเป็นไรวะ <laughs> คือท่าอะไรวะเนี่ย เอา โอ้โหคอแทบหัก แล้วก็มีคนแนะนำมานะว่าน้องสเตโกซอรัสเนี่ยต้องอยู่อย่างน้อย 4-5 คนนะครับนี่ผมไปเพิ่มน้องมาให้แล้วนะครับ มาแล้ว1คนไม่ใช่1คนผมเอามา4คนเลยนะครับ นี่เลยแล้วน้องไม่มีปัญหาเรื่อง ความเหงาแล้วนะครับ นี่ไม่เหงาแล้วน้อง สบายใจสุดๆมีเพื่อนแล้วครับผม นี่แล้วใครมานอนวะเนี่ย สบายใจสุดๆเลยครับพี่ผมมีเพื่อนแล้วครับผม มีพัสดุมาส่งครับพี่25 บาทครับผมเนี่ยผมแรนดอมสีน้องมานะเว้ยใช่ไหมครับคือสวยมากนะอันนี้ไม่ได้แต่งเองนะครับ ให้น้องเกิดแบบธรรมชาติเลยนะวันนี้ เฮ้ยใครขับมาเฮ้ย <laughs> นึกว่าจะวิ่งไปกวด เอาวิ่งไปไหนอะ พี่พนักงานเข้ามาขับรถแล้วครับ นี่ถ่ายแชะ แชะ เฮ้ยโดนชนมันเลย ตกใจหมดอ๋อน้องวิ่งเล่นเฉยๆ นี่เราไม่ทำร้ายพี่พนักงานด้วยนะครับนี่เลยวิ่งมาแค่หยอกเล่นนะ <laughs> น้องว่าหยอกเล่นเฉยๆนะวันนี้ แล้วก็ผมมีแผนเว้ยใช่ไหมผมจะขยาย ในกรงนี้นะครับค่อยๆขยายไปเรื่อยๆนะครับซึ่งในกรงเนี้ยมันจะเป็นกรงที่นะครับรวมน้องสัตว์ นะครับที่สามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับคือจะอยู่ด้วยกันเลยกรงเนี้ยกรงใหญ่ๆแล้วก็จะมีรถขับเข้าไปด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยทำแล้วกันนะวันนี้เลี้ยงอะไรดีทีเล็กไหมทีเล็ก มีคนขอมาเยอะเลยนะครับทีเล็กนะครับผม จัดไป สำหรับใครที่ขอตัวนู้นตัวนี้มานะผมยังไม่ได้ทำให้นี่ไม่ต้องน้อยใจนะ มีให้แน่นอนนะครับมีให้แน่นอนนะ ผมไปวิจัยน้องทีเล็กมาแล้วชมครับตอนนี้น้องน่าจะ 100% นะครับ T-Rex ไหนวะ นี่ผมไปวิจัยน้องมาแล้วครับนี่เลยเต็ม100แล้วครับ ก่อนอื่นดูซิว่าน้องอยู่ได้กี่คนนะครับ น้องว่าน้องอยู่ได้แค่คนเดียวนะครับ น้องอยู่ได้แค่คนเดียวไม่มีปัญหา เพราะพี่จะเพิ่มให้น้องอยู่ได้หลายๆคนเสียงเป็นไรวะ ไม่มีปัญหาครับนี่อัพค่าโซเชียลขึ้นไปเลยครับน้องจะได้อยู่ได้หลายๆคน หลายๆคนเลยคนที่ไหนวะเสียงเน่มาเลย โอเคผมอัพเป็นค่าโซเชียลแล้วกันนะทุกคนเลยน้องจะได้อยู่หลายๆคนนะครับ นี่เพิ่มความตื่นหน้าตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่เข้ามารับชม <laughs> คนดูบอก โอ้ยตื่นตาตื่นใจคือคนเล่น คนไม่ตื่นหน้าตื่นตาคือกูเนี่ย วิจัยเลยครับผม2นาที41วิ จะไปเพื่อน นะครับน้องทีเล็กเรากำลังจะเกิดมาในสวนสัตว์เราแล้วครับ เนี่ยเราฝากได้2ใบด้วยนะเว้ยชมครับแสดงว่าน้องอยู่ได้2คนนะครับ ใครเป็นอะไรอีกแล้ว เย้ย กงพัง ชิบหายแล้วค่ะ เฮ้ยข้าเห็นใครคนหรือเปล่าวะน่ะโอ้ย วิ่งแล้วสาวหลุดแล้วสาวหลุดค่ะ โอ้น้องหลุดครับเอาเรามานั่งหน้าไอ้นี่ด้วย โอ้พี่ <laughs> พยาบาลมาฉีดยาละ ขับรถฉีดปุ๊บปุ๊บ เร็ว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  น้องหนีน้องหนี พี่พนักงานพี่ฉีดยาหรือยังวะเนี่ย เฮ้ยนี่ใครวิ่งอะไรอะนะไม่ต้องวิ่งนะครับอันนี้น้องเป็นมิตรมากนะครับผมสามารถเดินไปลูบขาลูบแขนน้องได้นะครับน้องไม่กินคนนะครับ เฮ้ยทำไมต้องกลัวผมด้วยผมแค่เดินออกมาเชยชมธรรมชาติที่กว้างใหญ่ไพศาล มันเป็นอะไรที่เจริญใจสุดๆเลยครับผม นี่มานั่งแล้วครับ เนี่ยน้องน่ารักจะตายครับ ไปกลับเข้ากรงครับเด็กดื้อเด็กดื้อโดนจับเข้ากรงมาแล้วครับโอ้โห ไปดื้อมาเฉย โอเคผมจะทำกรงน้องทีเล็กไว้ตรงไหนดีวะเนี่ย กรงน้องทีเล็กผมจะให้เขาอยู่ใกล้ๆกับน้องอินโดเมสเล็กแล้วกันนะครับแยกกันไม่ออกเลยทีนี้ใครเล็กไม่เล็ก ต้นไม้ออกไปก่อน เกะกะเกินเอ้าตัวนี้สุดขอบเหรอ ทีเล็กเขาอยู่กรงยังไงวะเนี่ย ทีเล็กเขาอยู่กรงไฟฟ้าปะ ระดับ5นี่มันประตูไม่ใช่เหรอ กรงน้องนะจะไม่ใช่กรงธรรมดาธรรมดานะครับแต่จะเป็นการขับรถเข้าไปดูนกกัน <laughs> คนดูบอกเอาอีกแล้วเหรอกูต้องขับรถเข้าไปใกล้ๆทีเล็กอีกแล้วนะ เฮ้ยน้องไม่ทำอะไรหรอกชมครับเชื่อผมดิ ผมเพิ่งรู้ว่าเราสามารถเอาไปเชื่อมกับกรงได้นะครับ นี่เลยไปได้สวยๆ <coughs> น้องอยู่ด้วยกันได้หลายคนไหม แบบว่าอยู่กับสัตว์ตัวอื่นอะไรเงี้ยผมจะเอาตัวอื่นมาปล่อยไว้ด้วยนะครับ น้องเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับเพราะนั้นเนี่ยกรงนี่คือต้องใหญ่ๆนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งสถานีอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ไว้ใช้สำหรับ นะครับไว้ใช้สำหรับแบบว่าเอ้ยคนแบบมาจากฝั่งนู้นนะครับแล้วก็นั่งรถผ่านกรงทีเล็กเพื่อที่มากรงน้องคอยาวนั่นเอง <laughs> คนดูบอกนี่กูต้องเสี่ยงขนาดนี้เลยวะเนี่ย เรียกว่าเป็นการ fast travel ขั้นสูงนะครับนี่ใครอยากไปดูน้องสัตว์ได้ไวๆนะครับมาเข้ากรงทีเล็กได้นะครับผม รถจะขับเร็วมาก นะฮะถ้าขับไม่เร็วนี่โดนแดกแน่นอน โอ้โหแล้วเป็นการขับดูน้องแบบใกล้ชิดนะครับ นี่เลย โอ้โหโคตรเจริญใจครับ นี่มาเล่นกันได้นะครับกรงนี้ น้ำในบ้านน้องนะครับ นี่เลยน้องใช้น้ำเยอะป่าวะไม่น่าเยอะเนาะ เฮ้ยมันดูเล็กไปปะเนี่ย ไม่น่าเล็กเนาะเพราะว่า น่าจะพอๆกับน้องอินโดมินัสเล็กนะครับ ป่าในบ้านน้องนะครับอุ๊ยโอ้โหอย่างป่า บอกว่าจะไม่บ่นว่าไม่มีป่านะครับน้อง นี่ ทำพื้นที่ส่วนตัวให้กับน้องบ้างนะครับ เดี๋ยวลมไม่ดีเดี๋ยวเอาไปแดกคนอีก เป็นการขับรถที่แบบบอกเลยว่าสนุกสนานมากนะครับ ในระหว่างที่ขับนั้นทุกคนจะได้ยินเสียงเพื่อนข้างๆกรีดร้องด้วยความสนุกสนาน ทุกคนก็สามารถกรีดร้องตามเพื่อนที่ข้างๆได้นะครับผมเพื่อนข้างๆอาจจะไม่ได้กรีดร้องเพราะว่าสนุกสนานแต่อาจจะกรีดร้องเพราะว่า Dinosaur กำลังจะมาแดก เฮ้ยน้ำน้องพอไหมเนี่ย ไม่รู้น้ำน้องพอหรือเปล่านะทุกคนผมว่าน้ำไม่น่าพอเพิ่มอีกสักจุดแล้วกัน โอเคนี่เลยครับหวังว่าจะไม่หิวน้ำนะครับ หิวน้ำได้แต่อย่าหิวคนก็พอ เฮ้ยมีรถเข้ามาแล้วอ่ะ <laughs> มาแล้วโอ้โหใครมันจะกล้า อ๋อเอาละครับตอนนี้โอ้นี่เราสร้างสวนสัตว์ใหม่นะครับผมโอ้ตรงนี้ก็มีสัตว์ให้ดูมากมายในกรงนี้จะเลี้ยงอะไรเหรอคะอ๋อในกรงนี้จะเลี้ยงเป็นน้อง ยอสอมอะไรอะไรเดี๋ยวเพิ่มผืนป่าผืนหญ้าให้น้องก่อนนะ ผืนป่าผืนหญ้าให้น้องนะครับนี่ ต้องมีความเป็นป่านิดนึงนะครับ เดี๋ยวน้องจะ โมโหได้นะครับ เข้ามาแล้วแบบเฮ้ยเข้ามาไม่มีป่าเลยอ่ะ ออกไปแดกคนดีกว่าอีก เจริญพรอีกทีนี้ เพิ่มทางเดินให้น้องก่อนเดี๋ยวน้องจะไม่รู้ นะครับนี่ทางเดินนะครับทางเดิน แล้วว่าเดินเลียบไปกับ รถยนต์เลยนะ <laughs> เนี่ยเพิ่มความ นะครับ ตัวนี้คือจุดเล่นของน้องนะครับจุดเล่น นะครับ นี่มาเล่นได้นะครับน้อง นี่แล้วคนดูนี่คือขับช้ามาก ขับเร็วกว่านี้ไม่ได้เลย อุ้ยขับช้าตายนะ คนที่ลงมาจากตรงนี้เขาจะเดินไปสู่แบบเมืองใหม่นะครับเมืองใหม่ แต่ว่าผมยังไม่สร้างแล้วกัน คือเดินมาก็จะเป็นอีกหนึ่งเมืองเล็กๆนะครับอีกหนึ่งเมืองนะ เป็นอีกหนึ่งเมืองแบบย่านเล็กๆนะครับ เป็นย่านเล็กๆโอเคนี่เลยครับกรงน้องเตรียมพร้อมแล้วครับไหนดูดิว่า เสร็จหรือยัง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็จัดมาเลย จัดมาเลยครับพี่พนักงาน เรามีน้องทีเล็กแล้วผม มาแล้ว โอ้โหนี่แค่เห็นแค่ขาก็ แล้วมีสองคน เฮีย สวัสดีครับผมคือทีเล็กข้างๆผมนั่นมันคือทีใหญ่เป็นพี่ผมเอง เฮ้ยแล้วมาสองคนเลยอ่ะ เอ้างี้ก็แสดงว่าน้องอยู่ได้สองคนปะ นี่ population น้องอยู่ได้สองคนนะครับ เอางี้ก็คนดูว่าวิ่งกันกระจายดิ <laughs> สวัสดีครับผมคือทีเล็กครับพี่ ผมอยากจะออกไปกินคนแล้วไม่ใช่ ผมอยากจะออกไปให้ผู้คนได้เชยชมกันแล้ว นั่นคือเพื่อนผมเองเพื่อนผมมาจากแอฟริกา เฮ้ยแอฟริกาจริงอะสวัสดีครับผมคือคนแอฟริกาไปแอฟริกาไปพูดเงี้ยอ๋อแอฟริกาใต้นี่ เฮ้ยแล้วหน้าน้องเป็นไงวะหน้าน้องแบบเขียวๆเลยนะทุกคน อุ้ยลายโคตรเท่ นี่สลับไม่เคยเห็นทีเล็กนะครับ นี่เลย นายขำจริงนะ นี่เลยมาคุยกันละ <coughs> เฮ้ยต่อยกันละ เฮ้ย อ๋อน้องเล่นกันนะครับน้องเล่นกัน น่ารักดีไหมไม่ได้กัดกันนะครับ เนี่ยตัวถูกันเฉย เฮ้ย โอเคเดี๋ยวส่งน้องเข้ากรงก่อนนะครับ น่ารักจริงเลยเชียวอ่ะอยู่สามารถอยู่ด้วยกันสองคนได้ด้วย อ้าวเจริญใจสุดๆครับผมเมื่ออย่างนี้ใครรับกรรมนะครับผม จะใครอะไรกับกูเนี่ย แม่งเอ้ยเอาแต่ละตัวมาให้กู ใจแทบขาดไปส่งน้องเข้ากรงครับผมโหละกรงอยู่โคตรใกล้แป๊บเดียวถึง นะครับนี่คนดูมาอีกแล้วแสงเลยฟ้าๆน่ะมันคุ้นๆนะครับคุ้นๆมันจะมีตัวอะไรพิเศษพิเศษมานะครับพิเศษใส่ไข่มากมาแล้วนี่บินผ่านหัวมาแล้วคนดูบอกเฮ้ยกูเห็นอะไร นี่คนดูขับมามองแล้วเฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะตัวอะไรวะ มันมาแล้ว โอ้ โอ้โห โอ้โห น้องเป็นสัตว์กินพืชนะทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะ เลยน้องเป็นสัตว์กินพืชพืชจริงพืช มีคนดูบอกโอ้โหกูดู exclusive อีกแล้วเหรอเนี่ย โดนเห็นเมื่อไหร่ไม่รู้เลยเนี่ย นี่น้องมาแล้วครับเฮ้ยคู่กันอีกแล้วต่อยนี่ปะเนี่ย มาแล้ว ยังไงอย่าต่อยอย่าต่อยกันอย่าต่อยกันโอเคเพิ่มทีม ranger แล้วก็พี่หมอก่อนนะครับ นี่เลยรอพี่พนักงานมาตรวจสภาพความเป็นอยู่ของน้องแล้วเอ้ยเฮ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 ้ยมาว่ามา <laughs> ดูแบบใกล้ชิดจัดเฮ้ย กูเห็นอะไรวะน่ะกูเห็นแล้ววะน่ะโอ้โห ดูแบบใกล้ชิดจัด นี่นั่งกันนิ่งนิ่งนะครับใครหายใจโดนแดกแน่นอนนะครับ อันนี้ comfort น้องบอก ไม่มีป่านะครับอันนี้ไม่รู้ว่าน้อง เดินสำรวจครบหรือยังนะ เนี่ยน้องยังอยู่แค่ตรงนี้อยู่เลยนะครับนะต้องรอให้น้องเขาเดินก่อนนะครับ เฮ้ยใครขับเข้ามา เฮ้ยพี่พนักงาน พี่พนักงานขับเข้ามาครับ เร็ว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 น้องยิ่งไม่ชอบพี่พนักงานอยู่ ไม่รู้เป็นไรนะครับเจอพี่พนักงานไม่ได้วิ่งชาร์จอย่างเดียวเลย เอาถ่ายถ่ายซองซองซองเร็ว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  ถ่ายแบบใกล้ชิดจัดแชะ แชะ เสร็จแล้วเอ้ยน้องไม่ทำอะไรด้วยวะ เอ้ยน้องไม่ทำอะไรน้องไม่เห็นวะ เย้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหแบบว่าชัดเจนแจ่มแจ้ง นะครับไม่อยากไปมองด้วยดูดิ เฮ้ย กูเข้ามาในกรงอะไรวะเนี่ย โอ้โหไหนบอกมีน้องน่ารักน่ารักกูทำไมกูเข้ามากูเจอทีเล็กวะเนี่ย โดนหลอกเข้ามานะครับอันนี้ นี่แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะเรามีผมให้ทีม capture เข้ามาด้วยนะครับทีม capture นี่เหมือนจะ เวลาน้องโหดร้ายใส่กับพวกรถอะไรเงี้ยเขาจะมายิงน้องให้หลับไปนะครับ นี่เข้าป่าไปแล้ว อ๋อไม่มีอาหารเหรอ ชิบหายแล้ว ผมลืมใส่อาหารให้น้องชิบหายแล้วชมครับ ผมลืมใส่อาหาร <laughs> นี่เอาไว้ก่อนน้องโอ้โหอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นก่อนเดี๋ยว ไปไล่กินคนอีก นี่อาหารมาให้แล้วนะครับอาหารมาให้แล้วครับ มีทั้งแพะแบบว่าวิ่งกวดมีทั้งแพะแบบว่าโดนจับขัง นี่เอาไปเลย หลายๆที่ ก่อนออกรถ ไม่เห็นน้องยืนกินอยู่ตรงนี้ <laughs> เป็นอะไรที่ผมโคตรเจริญตา โอเคผมก็จะไม่หิวแล้วครับน้องๆเฮ้ยน้องมองว่ะ เฮ้ยใครขับมาเนี่ย ไม่เคยเห็นคนกินข้าวอยู่หรือไง เฮ้ยน้องมองนิ่งเลยว่ะ น้องกำลังมองอยู่นะว่าเอ๊ะไอ้คันนี้มันกินได้ <laughs> ใครมันอยู่ในบ้านกูเนี่ย เฮ้ยออกไปเลยคนที่กินข้าวเหี้ย เฮ้ย comfort ขึ้นมา 100% แล้วนะชมครับ นี่ไงดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว โอเคผมว่าจะ อยู่อย่างสุขสันต์นะครับนี่เดินมา entertain อีกแล้ว เฮ้ยไอ้รถนี่มันมาอีกแล้วเหรอวะเนี่ยเฮ้ยพี่ขับเร็วหน่อยพี่ น้องมอง มึงขับเร็วๆดิวะ ตอนนี้น้องบอกว่าน้องจะทำลายทุกเป้าหมายที่น้องเจอนะครับตอนนี้ โอ้โหไม่ว่าเอ้า แม่งเอ้ยเจออะไรก็คือพังหมดว่ากันเถอะ หรือกรงผมต้องเปลี่ยนใหม่วะเนี่ยตอนนี้น้องมีปัญหาน้องหลุดนะครับ หรือว่าน้องอาจจะ ไม่ชอบให้คนมาเจอหรือเปล่าวะ นี่ไง ชนอีกแล้วโอ้โห ยังอีกยังไม่รีบวิ่งกันอีก <laughs> หรือว่าเป็นเพราะไอ้นี่วะ คือน้องไม่ชอบให้ใครมายืนดูหรือเปล่า มายืนมองยืนอะไรเงี้ย โอเคหวังว่าจะไม่ออกแล้วนะครับน้องๆนี่วิ่งไปไหนไม่รู้ วิ่งไปไหนอะไรแดกคนเนี่ย ใครมันเข้ามาในบ้านผมเนี่ยโอ้โห รำคาญจริงๆเลยอ่ะแดกแม่ง ต้องปรับเป็น200เมตรต่อ1คันนะครับ เป็น200เมตรต่อ1คันเลยครับมันจะได้ไม่ถี่เกินไปเดี๋ยวน้องจะ สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงได้นะครับนี่เอานอนแล้วเหรอ เฮ้ย สวนสัตว์อย่างนี้กูตายดีกว่า ผมลดเขาเหลือแค่คนเดียวนะครับผมไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าแต่ว่าไม่น่าเกี่ยวอ่ะ คือน้องสามารถอยู่ได้มากกว่า1คนนะครับที่ผมไปทำมาเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าถ้าเหลือคนเดียวแล้วน้องจะคั่งน้อยลงหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนลองดูก่อน วันนี้ไม่ได้มาชนิดเดียวแล้วนะมาอีกหนึ่งชนิดแล้วกันนี่เดี๋ยวจะมีคนน้อยใจ แถมให้1คนแล้วนะครับผมจะเลี้ยงเป็นน้อง ผมเลี้ยงเป็นตัวนี้แล้วนะครับ น้องชื่อว่าโฮมโลซิฟลี ชื่ออะไรไม่รู้แต่จัดมาเลยครับผม จริงมีคนขอมาเป็นแองเกลซอรัสแต่ว่ามันเลี้ยงไม่ได้อะใช่ไหมครับมันเลี้ยงไม่ได้นะเพราะว่าน้องจะไปสู้กับน้องสเตโกซอรัสนะ <laughs> ไม่ได้แล้วเดี๋ยวน้องจะไปเอางวงฟาดกันตุ้ยเอาหางฟาดกันนี่แหละแล้วก็น้องไม่ได้บอกว่าน้องชอบน้องแบคคิโอซอรัสด้วย เพราะนั้นเนี่ยถ้าเอาน้องแองเกลซอรัสไปเนี่ย น้องจะไปฟาดคอพี่คอยาวได้เนี่ยเพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยเลี้ยงเป็นตัวนี้แล้วนะครับนี่เลย 100% ด้วย แถมน้องชอบน้องสเตโกซอรัสเหมือนกันอีก จัดมาเลยครับพี่พนักงานโอ้โหแล้วคืออยู่ได้10ใบ10คนเลยอะ จริงไหมเนี่ย โอ้โหนี่วิ่งพลาดเลยนะ เฮ้ยน้องอาจจะตัวเล็กก็ได้นะทุกคน โอเคงั้นก็จัดมาเลย10คน ไข่ไม่มีปัญหาด้วยนะทุกคนแสดงว่าน้องเป็นมิตรกับทุกสัตว์นะครับ น่ารักดีไว้ดูดิ แล้วคือเพาะพันธุ์ง่ายด้วยนะทุกคนคือไม่นานเลยครับ โอเคผมไปเตรียมกรงให้กับน้องเขาก่อนนะครับนี่เลย โอเคมาเตรียมกรงให้น้องก่อนผมจะ ขยายนะครับขยายกรงนะครับอันนี้คือผมจะเอาไว้รองรับน้องๆในอนาคตด้วยนะครับ นี่นะอนาคตอาจจะเป็นการขับรถ เข้ามาดูน้อง สัตว์กินพืชทั้งหลายนะครับข้างในกรงนี้นั่นเองนะ ขยายล้อกันขยายล้อกันโอเคทำล้อไว้ก่อนนะทุกคนผมยังไม่สร้างเยอะแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยขยายไปเรื่อยๆแล้วกันเพิ่มประตูพนักงานก่อนเดี๋ยวไม่มีทางเข้า Yes โอเคประมาณนี้แล้วกัน โอเคประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะผมจะค่อยๆขยายไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลองคิดสภาพนะว่ามันจะมีแบบให้คนขับรถเข้าไปดูแบบใกล้ๆรอบกรงเลย ที่ผมจะทำนะครับ นี่เลย เจริญใจสุดๆเสร็จหรือยัง ดูดิว่าเสร็จหรือยังเสร็จแล้วครับไป ลุย กองทัพตัวน้อยกำลังจะถูกส่งลงมาครับเอาไว้ในนี้แล้วกันเนาะ นี่เลย ฝั่งนู้นก็ข้ามไปได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไม่มีอะไรให้นะครับ โอเคโอ้โหแล้วโคตรหลายคน <laughs> พี่เตโกสลัดบอกแล้วเอ้ยใครมาปล่อยอะไรอีกแล้วเนี่ยเอ้านี่ไม่ใช่นี่มันหินนี่มา นี่พี่เตโกสลัดวิ่งแล้วเฮ้ยเพื่อนใครมาบ้านกูอีกแล้ววะเนี่ย โอ้โหไม่ได้มาแค่หนึ่งแต่มาถึง7นี่เราจะได้มีเพื่อนเนี่ยนะครับ น้องเป็นมิตรกับน้องสเตโกสลัดด้วยนะทุกคนแต่ว่าน้องไม่มีบอกว่า น้องชอบพี่แบคคิโอซอรัสอะ คงไม่ต่อยกันหรอกนะ มีเยอะด้วยเดี๋ยววิ่งไปลุมต่อยขาพี่คอยาวอีก พี่คอยาวเอางวงกวาดอีกทีนี้หมดดงเลย นี่มาแล้วครับเฮ้ยน้องตัวนิดเดียวเองชอบมาดูดิ เฮ้ย ตัวจริงเดียว <laughs> เฮ้ยมันน่ารักจังอะ ผมนึกว่าน้องตัวใหญ่กว่านี้นะ นี่มองอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเพื่อนข้ามาหรือยังวะเนี่ย โอ้โหไหนบอก7คน มาถึงนี่กูมีคนเดียวเอง เฮ้ยน้องหน้ามันหนูเลยชมมาดูดิ หน้าเหมือนพวกกระรอกพวกอะไรอย่างเงี้ยแหละ โอ้โหหน้าเหมือนนกหน้าเหมือน แม่งทุกอย่าง สวัสดีครับพี่โอ้มีใครเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าผมมาเยี่ยมบ้านใหม่ ตัวผมนั่นเล็กยิ่งกว่าหญ้าอีกผมเดินเข้าหญ้านี่หญ้ามองไม่เห็นเลยอ่ะเฮ้ยดูเสียงน้องได้ยินไหม ได้ยินเสียงน้องไหม เสียงน้องน่ารักว่ะ เฮ้ยงับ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 อะไรไม่รู้ นี่มาทักทายพี่ Dinosaur คอยาวได้นะครับนี่ <laughs> คือถ้าน้องไม่ยินด้วยกันนี่คือน้อง ตัวแค่ข้อขาเองเนาะตัวตุ้ย น้องตัวแค่ข้อเท้าพี่คอยาวเองครับ โอ้พี่คอยาวจะคุยด้วยนี่ทำยังไงวะเนี่ย ก้มหัวแล้วก้มหัวอีกแน่นอน นี่เขามีคนใหม่ มากันหรือยังเฮ้ยมาแล้วมามีคนหนึ่งแล้ว นี่จะได้มีเพื่อนเนี่ยนะครับ น้องตัวเล็กนี่คือหาไม่เจอเลยครับไปวิ่งในไหนก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย แต่มันตัวอะไรวะเนี่ยคอโคตรยาวเลย แม่อย่าเดินเข้าไปใกล้เดี๋ยวมันเหยียบเอา โอ้โหดูตัวน้องก็ดูตัวน้องพี่คอยาวเลยครับ โอ้โหน้องมองแล้วโอ้แม่งยาวจัดไม่เคยเห็นยาวขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ นี่ น้องเดินเอ้ยน้องเดินมาแอบดูเหรอ สวัสดีครับพี่ผมคือครอบครัวใหม่ของพี่นั่นเองโอ้มองไม่เห็นคอแล้ว พี่คอยาวเห็นหรือเปล่าวะเนี่ย พี่คอยาวมองไม่เห็นน้องด้วย <laughs> แล้วดูน้องมองเนี่ยน้องมองแบบสงสัยครับตัวอะไรวะ แล้วเพื่อนน้องไปไหนหมดเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ย หาไม่เจอแล้วครับ มีตั้ง7คน <laughs> ปีที่7คนหาไม่เจอสักคน นี่คนสุดท้ายแล้วครับเอ้ยยังอันนี้คืออะไร อ๋อกำลังเดินเช็คอยู่ว่าพื้นที่เป็นยังไงบ้างนะครับ เหมือนจะโอเคขึ้นนะเหมือนจะดูดีนะทุกคน comfort น้องก็ รู้สึกว่าจะโอเคนะครับ ขอผมสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับพี่ ที่นี่มันน่าอยู่ซะเหลือเกิน ใครเป็นคนสร้างเลยนะจับตีมืออีกทีดิอุ๊ย เออผมยังไม่เห็นน้องเขาอยู่ด้วยกันเลย นี่ไงนี่ไงมาเดินมาหากันแล้ว เฮ้ยนี่ไงน้องเดินมาหาแล้ว เออเจอกันสักที นี่อยู่เป็นกลุ่มๆหน่อยน้องพี่จะได้มาหาน้องได้ง่ายๆ เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยน่ารักจัด เอ้ยน่ารักจัดมีเลียให้กันด้วยครับผู้ชมครับ โอ้ยนี่ไงเจอกันแล้วโอ้โห นี่เลยครับ อีกคนหนึ่งอยู่ไหนวะอีกคนหนึ่งทำอะไรนะวะน่ะ เอ้ยน้องอย่าอ้อนะโดนไฟช็อตตายให้ นี่ลืมทักทายพี่คอยาวด้วยนะครับนี่เลย <laughs> พี่คอยาวบอกพี่คอยาวเห็นหรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ย นี่น้องมองแล้ว อุ้ยตัวแล้วนะใหญ่จะจัด ไม่กล้าเดินไปใกล้เลยเดี๋ยวมันเหยียบตายกูตายอีก เหยียบกูดังแอกอีก คอยิ่งยาวอยู่มองไม่เห็นกูอีก เนี่ยเดินไปก็ส่งเสียงไปครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเหยียบนะ เฮ้ยพี่คอยาว <laughs> พี่คอยาวเดินไม่มองข้างล่างเลยเออ เฮ้ยโดนเหยียบนะเฮ้ย เฮ้ยโดนเหยียบโดนเหยียบ โดนเหยียบ โดนเหยียบ ถึงแม้ว่าเราเจอกันแค่แป๊บเดียวนะน้องแต่ว่า ขอบคุณที่สร้าง นะครับความน่ารักให้กับคนในสวนสัตว์นะครับผมถึงแม้ว่า ต้องขอบคุณน้องจริงๆเลย ที่ สร้างความสุขให้กับ เฮ้ยผีหลอก น้องโดนเหยียบไปแล้วครับ โอ้ my god <laughs> น้องโดนเหยียบ <laughs> เออแล้วพี่คอยาวก็ตัวใหญ่มันเดิน พันแข้งพันขาเขาอยู่ เออนี่พี่คอยาวบอกหลบทางด้วยพอดีมองไม่เห็นน่ะข้างล่างมันต่ำเกินบนมองหน่อย เอ้ย เดี๋ยวพูดอะไรวะเนี่ย เหมือนน้องเป็นสัตว์เป็นมิตรมากนะครับนี่มาทักทายพี่สเตโกซอรัสแล้วฮะ ไปขายลิ้นทิ้งไหมเออมีวิ่งตัดหน้าพี่สเตโกซอรัสด้วยว่ะ เอออย่าไปกวนตีนพี่นะเดี๋ยวพี่เอาหางฟาดเอา เมื่อกี้ก็โดนเหยียบไปทีนึงแล้ว เฮ้ย ใครเห็นตัวอะไรใครเห็นตัวอะไรวะน่ะวิ่งตามแม่ง เอาใครวิ่งไปไหนอ่ะ <laughs> อารมณ์ดีจังอะ เออ เห็นน้องอารมณ์ดีก็สบายใจแล้วครับ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย หาไม่เจอแล้วครับวิ่งไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย นี่เลยโอเคเดี๋ยวใน EP ถัดไปนะคือเดี๋ยวจะมีน้องสัตว์ที่สามารถอยู่ด้วยกันได้มาอยู่รวมกันเยอะขึ้นนะครับ นี่เลยเดี๋ยวผมจะค่อยๆขยายไปเรื่อยๆแหละแล้วก็จะมีอย่างที่บอกไปแล้วก็จะมีรถนะครับ ขับเชยชมด้านในกรงด้วยนะครับ เลยสำหรับน้องสัตว์กินพืช โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไป แก้กรงใหม่นะครับรู้สึกว่าน้องจะไม่ชอบคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ น้องแม่งวิ่งทำลายกรงอย่างเดียวเลยโอเคประมาณนี้แล้วนะสำหรับ EP นี้ไม่รู้ว่าคลิปจะสั้นหรือเปล่านะครับ นี่เลยไอ้ที่หายไปนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ผมพอดีว่าเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ เสียงก็ยังไม่ค่อยหายกลับมาด้วยนะครับพูดอะไรก็อื้ออื้ออื้องื้อไปหมด สมัยเอสมัยเด็กเกมเกมฟังแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผมก็เลยยังไม่ได้อัดคลิปนะครับ ขนาดเสียงปกติยังพูดไม่รู้เรื่องเลยครับเป็นใครนี่พูดไม่รู้เรื่องเข้าไปใหญ่ <laughs> โอเคทุกคนจากไปด้วยภาพแสนน่ารักนี้นะครับไม่รู้น้องตัวเล็กหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ จริงๆอยากจะเล่นให้มันนานอยู่นี่นะทุกคนแต่ไม่ไหวจริงๆครับตอนนี้รู้สึกว่าจะเริ่ม นะครับ เสียงจะเริ่มไปแล้ว <laughs> นะครับโอเค ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะสนุกหรือเปล่านะทุกคนนี่เลยขอบคุณที่รับชมถึงตรงนี้นะครับ เจอกันที่หน้านะผมบ๊ายบายครับ